สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาทำไข่ตุ๋นสูตรคุณย่าเด้อจ้ะเด้อ มา ตอกไข่ลงไปเลย ใส่ไข่สามหน่วยค่ะ ไข่สามลูก น้ำปลา 2 ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อน น้ำมันหอย 2 ช้อนเด้อจ้ะ ผงนัว ใส่ไปหน่อยหนึ่ง รสดี น้ำตาลทรายพี่น้องนิดนึง เฮาก็ตีให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ตีเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็ใช้น้ำซาวข้าวเด้อจ้ะเด้อ สูตรคุณย่าใส่น้ำซาวข้าว ใส่ลงไปเลย ส่วนผสมก็ส่ำมัน <coughs> ไข่เราแค่นี้เราก็จะใส่น้ำขึ้นมาแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใด <coughs> อยากฮู้ว่ากะแบบใด เฮาก็กะว่าส่ำไข่แหละค่ะ ไข่อยู่ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ไข่ประมาณนี้ น้ำเฮาก็ประมาณนี้ค่ะ มันจั่งสิสมดุลสมพอกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวใส่อีกน้อยหนึ่ง เฮาก็ซิมรสชาติได้เลยจ้ะเด้อ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว มาเบิ่งตอนนึ่ง บัดนี้เฮาก็ใส่หม้อตุ๋นเนาะ ใส่หม้อตุ๋น เฮาก็ติตุ๋นประมาณ 20 นาทีเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เรามาดูไข่ตุ๋นเนาะจ้ะเนาะ ว่าสุกหรือยัง ไข่ตุ๋นเราเช็คง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ สุกแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณย่า ไข่ตุ๋นเราก็สุกแล้วนะ นิ่มนุ่มพอดีเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะคะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเลยค่ะ ไข่ตุ๋นเราก็เสร็จสมบูรณ์ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ